มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สวัสดี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำโอ้ยพ่อแมนนะครับ สวัสดี มิตรรถบรรทุก ต้องวางที่นะครับแฟนรถบรรทุกนะครับ ก็ตอนนี้พาพี่หลอมาติดตั้งบังฝุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมจะได้เห็น บังฝุ่นงามๆนะครับสวยๆงามๆนะครับ ส่วนน้องผมนะครับก็ นี่เลยครับตอนนี้ช่างกำลังจัดให้นะครับนี่ นั่นมาเดี๋ยวเขากับว่าได้ เฮ็ดอีกนะฮะรุ่นนะ ปล่อยขึ้นยากบัดถอดสันดอกว่าข้างในมันตันเนาะว่าเจ้าว่าตัดออก เนี่ย มันต้องตัดนี่ออกเลยครับ เพื่อที่จะทำข้างในได้นะครับ แต่ถ้าเขามาเชื่อมตั้งนี่ตอนแรกเพื่อนนี่เชื่อมตั้งนี่นะครับ ผมเลยว่ามันบ่ได้ดอก พอย้ำคันน็อตที่หลังเอา มันจะเฮ็ดยาก นี่แผ่นหนึ่งครับของไอ้หล่อนะครับเอาอัน
อ๋อเนี่ยเขาใส่เต็มเบ้าพอดี
ไหนไฟอ่ะ โอ้ยอย่าไปเฮ็ดผมหมักไฟมูนี่แล้ว ผมหมักไฟอันกลมด้วย ผมหมักไฟกลมแค่เขาเปลี่ยนให้มันเป็น LED เบิดเนี่ยเห็นป่ะหลอดส้มก็เป็น LED ขาวเป็น LED แต่ว่าแดงเป็น LED แล้วมันนี่แจ้งบ่ครับ แล้วมันก็สิงามงามเขาเล่นไฟจะบ่มา ตัวนี้ยังมันนี่เป็นยังไงดอกเนี่ย เมื่อกี้มันไม่ติดนะครับ ไฟเลี้ยวสีส้มบ่แลน นี่ครับมาแล้ว แกม นี่เขาก็เรียกหูเลยป่ะเนี่ย มาหูใด
ตามมันกันตามมันสวยมันกัน
มันถือขัดซี มันบ่ถือขัดซีมันอยู่เทิงขัดซีพอดี เห็นไหม <laughs> บ่ลิงทางกลาง เอาออกมาอีกเลยบ่ครับเอาออกมามัน นอกในพดนอกพด ประมาณนี้แหละครับนะ นี่แหละครับจำเลย งามเลยครับนะ เห็นว่ามันมีแล้วมองวัดก็หาว่าเห็นเนี่ยนะ มองเอามือจกอ่ะมันเห็นแนวใดดอก นี่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นผ่าเก้าครับ ผ่าเก้ามีผู้ใดสัมปทานบ่นี่ มีคนสัมปทานเอาหรือยัง มีแล้วบ่อ๋อ FC เพิ่นขอไว้หลายคนเนี่ย FC หลัก18หลัก18อ้าย อันเก่าถอดออกผมขอซะนั่น ขอยังแน่เฮียมันบอกเอาไปให้อีกคันหนึ่ง
สีแดงมันเยาเนี่ย
โอ้ยไอ้แดงเดียวเดี๋ยว
ใช่
ไอ้เอาซื่อๆยังได้ เราจะกลมเนี้ยวะเนี่ย
โอ้ย500 600ให้
โอ้ใครอยู่
น้องนะน้องอยู่แค่เหรอ500เลย
<laughs> เราโทรหาไอ้ประจำเดี๋ยว
เอามือขวาเนาะ
เดี๋ยว
เนาะที่มาอยู่เจ็บป่านมาอยู่ห้องเลย
เอออะไรหรอ แต่เรานิสัยดีไอ้แดงอ่ะ นิสัยดีว่าคนอัธยาศัยดีบ่มีผิดมีภัยกับผู้ใดหรอก ดีแล้วล่ะไอ้ไปยุ่งซั่นล่ะซั่นดอก
ตัวนี้ตรงนั้นประมาณนี้
นี่ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูบังฝุ่นหน้า ข้างหน้าเห็นบ่ล่ะเพี่
ฮะ
ข้างหน้าเห็นบ่ครับ
พอแล้วเอาซ้ำนี่พอ
โอ้เอาแค่ข้างหลังนะครับ
ไม่ใช่
เพราะว่าข้างหน้านี่ก็มันก็งามแล้วล่ะแค่เขาเฮ็ดออกมันก็เกลี้ยงก็เก่าแล้ว แต่ว่าเขาต้องหาไฟท้ายมาใส่คือของไอ้วัด เอาวะ ผมมีสั่งมาเพีย
โอ้ยพาไปตัวนี้เงินช็อตออกนาดูได้ตัวนี้
500ยังไหมคู่หนึ่งไหม500คู่หนึ่ง300กว่าบาท
มันหาอะไรแบบครับตัวนี้
เดี๋ยว
ราคาแพงหมด
<laughs>
พอเราไปเข้าเกิดดีจัดเลย
เดี๋ยวสิหาเบิ่งมาไปมาใส่ให้ดอก เรียงเงินเอาย้ำใดก็ได้ เนี่ย คือตัวนี้แกทำเอาเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยล่างออกมันก็งามแล้วนะครับ แกเอาเองนะครับขึ้นห้านกับอันเดียวกันครับแบบเดียวกันกับของผมนะครับเห็นบ่ นะ จะเป็นแบบเดียวกันแต่ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าเก่าเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่ผ้าใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นผ้าใหม่กับงามเหมือนกันนะ
จืดปูนว่าเดี๋ยว อันเจียวแค่นั้นมาใส่หัน
เอามันคือเปลี่ยนเหมือนกันผ้าใบก่อน เมื่อกี้ผมขยับขึ้นนะครับ ไม่ได้ตัด
ผมไม่ได้ซื้อยาผมเลย
มันพื้นมันเสมอป่ะนี่
อ๋อเพื่อนมันสูงเงิน ไม่สูงอันเดียว
เนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอย่างเงี้ย นี่ครับ ห่างกันพอดีกันเลย นี่ครับเครื่องแต่งอะไรก็อยากจับอะไรไปใส่ก็จัดเลยนะครับนี่ ครับ อยากใส่อยากได้อะไรนะครับจับเอาเลยนะครับเดี๋ยวเจ๊แกคิดตังค์ทุกอย่างนะครับ <laughs> มีหลอดไฟด้วยไอ้ซื้อเสียงนะเว้ย เสียงแม่
เอาไปอ่ะ
โอ้เสียงใหญ่บ่เอาดอก
โอ้ยไปตั้งคอเลย
เห็นบ่
เราไม่ขอด้วยกัน ต้องตั้งรถ
บ่ผมเอาจากโลนี่แหละผมไม่จะมัดทั้งข้างเชือกว่ามันคุยเบิดแล้วเห็นบ่ แน่สีดำก็มีเอาวะ นั่นดิ เอาไปเฮ็ดที่พ่นหยัง ถ้ามีหม่องซื้อแล้วเอาลงบินเนาะ อยากได้ อะไรก็ซีเอาซีเอา อันนี้เป็นน้ำหอมนะครับ ใส่เสียงถอยญี่ปุ่นมาเลยเพี่
ได้ยัง
เสียงถอยญี่ปุ่นเนี่ย เจ๊แม่แม่แม่เอาแม่แม่แม่
บาท300
300ครับ เสียงถอยญี่ปุ่นอ่ะ เห็นว่ารถสาราเขาเจ้าใส่อ่ะ แต่เขาเจ้าต่อใส่เบรก ของผมมีอยู่เดี๋ยวผมเอามาต่อใส่ไฟถอย โอ้ยอยากได้ไฟอันนี้แหมนี่แหม อยากได้มันเป็นสองช่องแหมสิเอาใส่ตัวแม่สันนี้แล้วน่ะ นั่นเอาบ่ได้เยอะเลย มันบ่มี อันนี้ก็มีโอ้เขาเจ้าพักเที่ยงแล้ว พักเที่ยงแล้วก็มาเฮ็ดเลยเด้บ่ได้ไปนั่ง นอนเว้นคือยัง
เดี๋ยวกินของเขาเชี่ยรถออกเขาลองหาราคาเข้ามาอย่างเขาเชี่ยวนะ
สร้างทั่วไป กินข้าวแล้วเขาเจ้าก็เฝ้ามาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวจังซั่นดอก มีแนวเจาะบ่เนี่ย
เอาสวัสดียอดเลยวะ
เป็นได
เอาไงทำไรยัดลงไปนี่
แม่น
ก้มไงก้มหน่อย โยเชียวมันแน่นอนอยู่
โอ้ยรถตะกี้มันบ่มีคักปานนี้นี่ซื้อมาใหม่ดินี่ ตะกี้มาผมได้ให้เอาอยู่แม่เฮ็ดบ่เป็นไหม เดี๋ยวนี้โอ้ยจะเขาให้เอาของ นี่นะครับคลิปนี้ก็ พาพี่หลอมา เนี่ยเขามาดึกๆไอ้ แบกรถเลย
<laughs>
<laughs> เอาที่มึงโจมตีไงที่ <laughs> ตัวนี้จะเป็นผ้าเก่าครับ คือเจ้าเหมากันไว้แล้วนะเหมาแบบ
เออบอกกัน
แล้วก็มีรถมาเอา
ไอ้
คือสิ่งงามเลยห้อยหล่อมา
เลื่อน มาเข้าคนน่ะ
นี่นะครับมาเดี๋ยวมาดู ถ้ามีผู้ใดมีเครื่องไม้เครื่องมือเผื่ออยากเอาไปทำอยู่ที่บ้านนะครับ อยากทำเอาเองนะครับคือต่อออกจากตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ต่อออกนี่แล้วก็เสริมความหนานะครับเสริมความหนาของรอยเชื่อม นะครับเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ที่มันงอนได้นะครับก็เจ้าก็เอาห้องใส่นี่ เอาห้องใส่ตรงที่แล้วก็เอาค้อนตีลงอย่างที่นะครับเอาเหล็กนะครับ มันก็เลยงอนแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ออกจากนี่นะครับกี่เซนกี่เซนท่านผู้ชมอยากได้เท่าไหร่วัดเอาเลย นะครับเดี๋ยวผมจะ วัดให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย นะครับเผื่อมีคนจะทำด้วยนะครับ เดี๋ยวดึงตลับเมตรก่อน อันนี้ได้ตลับเมตรมาแล้วครับ นี่นะครับ ออกจาก ตัวรถนะครับออกจากตัวรถ2 นิ้วนะครับท่านผู้ชม2 นิ้วหรือ5 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ออกจาก เขาเอิ้นนี่ยังอ่ะ ตัวนี่มันไหมนี่ไหมอันโกโดลงไปหาแหนบนี่ไหม ตัวรองแหนบนี่ไหม โอ้ย ว้าย เบิ้งบ่เดี๋ยวเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ออกจากตัวนี้ออกมา6 เซนนะครับ6 นิ้ว หรือ15 เซนประมาณนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เปลี่ยนมาเนี่ย เปลี่ยน เอาออกเลย มันไม่สวยหรอกใส่ LED หมด ทุกวันนี้เขาวัยรุ่นแล้วต้องเป็น LED <laughs> ได้ไฟท้ายตัวแม่ตัวหางแล้วครับ ตัวนี้นะครับมาดูพี่แกเอาความยาวของผ้าเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้120นี่คือความสูง 120
เจ้าว่าจะ30
ความสูง120โอ้ยงามแล้วนั่นน่ะ งามนี่นั่นน่ะ พอดีเลย ความกว้าง1.10 เมตรครับความกว้างพอกันกับของผมนะครับ ของผมก็กว้าง1.10 เมตรนะครับคือไม่ตัดเอาเลย แต่ว่ามันสิมีปัญหา เดี๋ยวจะนี่เดี๋ยวจะวัดให้ดูตัวนี้ นี่ครับ1.10 เมตรนะครับไม่ถึง1.10 เมตรดีด้วยซ้ำนะครับ แต่ความสูงนี่เท่าไหร่ไม่รู้นะ คือเอาอย่างเดียววันทองมือนั้น ขออภัยครับ นี่ครับ ประมาณ เมตร เพื่อโค้ง เพื่อโค้งนะครับในโค้งละ นี่ครับประมาณเมตร 4นะครับเมตร140 เซน นะครับความสูงของผมเมตร140 เซน ความสูงอ่ะ นี่ครับของมันนี่ปัญหานี่ท่านผู้ชม บักตั้งแรงออก <laughs> มาตีของข่อยบาดเบ้อรถแมวเอ้ย <laughs> เมื่อกูถอดถิ่มแล้วตัวเนี่ยทางนี้คือกันแล้วตีอันนี้ของข่อย ตีผ่าข่อยขาดนะ เงินไหล นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับว่าท่านผู้ชม ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูตอนเสร็จไปพร้อมๆกันเลยครับเดี๋ยว คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง